ความมั่นใจระหว่างช่างสักและผู้มาขอลายสักแสดงออกด้วยขันตั้งหรือพานบูชาครูว่าพร้อมมอบตัวจนกว่าจะสักสำเร็จ อีกความหมายคือขอขมากันและกันไม่ให้เป็นโทษ และเมื่อสักแล้วผูกข้อมือเรียกขวัญ เป็นธรรมเนียมของช่างสักโบราณที่ลดาศรีอุเบศช่างสักชาวปกาเกอะญอยังปฏิบัติอย่างเคร่งครัด แต่เมื่อเปรียบกับวัฒนธรรมล้านนาจะต่างที่เครื่องบูชาครูใช้หมากดิบ ส่วนคนบนดอยสูงใช้หมากนึ่งซึ่งวันนี้ช่างสักขาลายรุ่นครูออกจากบ้านตะพิโจอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากมาเล่าความหมายของลายสักขาว่าเริ่มต้นก่อนถึงวัยออกเรือน เพราะในอดีตเด็กหนุ่มปกาเกอะญอจะมีรอยสักก่อนวัย สิบหก ปี แสดงความพร้อมเป็นผู้นำ นิยมสักขาลายสัตว์สี่เท้า เช่นแมวเสือสิงห์มอม แสดงอำนาจของสัตว์แต่ละอย่าง รวมถึงสักลายอีเห็นหรือตาพยอแทนความแข็งแกร่งปราดเปรียวเมื่ออยู่ในป่าเชื่อกันว่าหากผ่านพ้นการสักคือสิ่งแทนคุณแม่ที่คลอดมา
လဘာပေါ်နေသင်ရလာလပေါ်လို့အိုကြီးပါအိုလတကဒီနေဒီတော့တကဒီဖတ်ဆိုနေတော့တဆူ ဒီဒီတော့ လာဒိုလာ ပွဲ
ช่างสักชาวปกาเกอะญอหนึ่งเดียวของหมู่บ้านเล่าว่าในอดีตหมึกสักลายต้องผสมดีสัตว์ เช่นดีหมี ดีเสือ ดีปลา เมื่อเวลาพระจันทร์เต็มดวงจะเห็นเงาลายสะท้อนแสงแจ่มชัด ปัจจุบันใช้หมึกผสมใหม่ ป้องกันการติดเชื้อจากผิวหนัง และยังถือว่าการสักขาลายเป็นบททดสอบแรกของช่วงวัย เพราะหากไม่ทนต่อฝีเข็มสักให้เสร็จ จะไปทำอะไรก็ไม่สำเร็จ
วันหนึ่งอาจารย์ระดาสัก โบราณแล้วหนึ่งขา ขาประมาณไซส์ผมเนี่ยหนึ่งขาหนึ่งวันเสร็จเลย ตีห้า ตื่นกินข้าวนะหกโมงเช้าสักนะฮะพระอาทิตย์ขึ้นมองเห็นลายมือแล้วสักทันที เพราะไม่มีไฟฟ้าด้วย จนถึงหกโมงเย็นนะขาผมอะพักตอนเที่ยงกินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วนอนเลย บ่ายสามเนี่ยผมถอดใจหมดแล้วผมไม่สามารถจะทนอะไรได้อีกแล้ว ผมทั้ง ดิ้นทั้งอะไรแต่ก็เนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ผมได้รับกำลังใจ ผมได้รับการให้กำลังใจ มีการ ปลอบใจลูกผู้ชายต้องอดทนทุกรูปแบบเขาจะช่วยกันให้เราเสร็จให้ได้ในวันนี้ขาหนึ่ง ครูใหญ่ผมยกให้เป็นครูใหญ่เลยถ้าผมไม่เจออาจารย์ระดาผม ก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงทั้งที่ผมชอบผมมีรูปโบราณให้ดูเป็นร้อย แต่ถ้าผมไม่เห็นคนที่กำลังนั่งสักแล้วเขาจะขึ้นโค้งขึ้นอะไรยังไงอ่ะมัน มันยากมาก
มีเกร็ดความเชื่อนะคะที่ซ่อนอยู่ในรอยสักเยอะมากเลยค่ะ อย่างในล้านนานะคะก็จะมีคำเก่าๆที่เล่าต่อกันบอกว่าชายใดขาขาวเนี่ยสาวจะไม่แลเลยเพราะถือว่าไม่แข็งแกร่งเท่ากับคนขาลายนะคะ หรืออย่างผู้หญิงก็สักได้ค่ะ ถ้าเกิดสักจิ้งจกก็เป็นเรื่องของมหาเสน่ห์แต่ว่าถ้าหญิงคนไหนที่สักแขนข้างเดียวเขาถือว่าไม่ดีค่ะมากๆในกามารมณ์ต้องสักให้ครบทั้งสองข้างเลยนะคะ ทั้งแขนซ้ายแล้วก็แขนขวาค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องของการจัดวางนะคะ รูปของรอยสักค่ะ อย่างเช่นนี่หุ่นจำลองนี้นะคะ ก็จำลองเป็นรูปของชาวปกาเกอะญอค่ะ ก็จะเห็นการจัดวางโครงสร้างของรอยสักในส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ จิ้งจกนะคะ ไว้ที่แขนค่ะ แล้วก็กลางตัวนี่ก็คือเป็น เสือค่ะ
คนเนี้ยท่านเนี้ยเขามีเสือเป็นเอก แต่เนี้ยเป็นลายพวกนี้เป็นองค์ประกอบ
ลายสักที่มีแม่ลายอยู่บนฐานความเชื่อและสุนทรียศาสตร์ของท้องถิ่น เช่นสักลายใบมะพร้าว ผักกูด ถมลงตามแนวลาย ถ่ายทอดกันมาหลายรุ่นตามหมู่บ้านชายแดนทางเหนือ โดยการศึกษาจำแนกลายสักจากท้องลงมาถึงหน้าขาเรียกว่าลาวพุงดำ ส่วนลาวพุงขาวสักเฉพาะต้นขาคล้ายกางเกงสั้นหรือเตี่ยวก้อม พบมากในกลุ่มชายสูงวัย หกสิบถึงแปดสิบ ปี เริ่มเดินเส้นจากขาซ้าย โดยช่างสักรุ่นใหม่บันทึกลายและความหมายไว้กับตัว ช่วยไขปริศนาหนุ่มขาลายจากภาพจิตรกรรมฝาผนัง สะท้อนวิถีล้านนาในอดีต เชื่อมโยงมาถึงลายสักยันต์
มันก็อาจจะดูว่าโอ้นี่มันไม่มีขนอะไรเงี้ยใช่ไหมไม่เหมือนเสือไม่เหมือนอะไรเงี้ยครับ เสร็จแล้วก็ จึงบันทึกไว้ให้เกิดเป็นลวดลายพรางตัวอะไรเงี้ยเราเจอทุกแทบจะทั่วโลกแหละฮะเอาเอา เขม่าเอาดินทาตัวเองประกอบพิธีแต่มันเนี่ยอันเนี้ยเงื่อนโบราณเนี่ยมันสืบมาจนถึงเอาเหล็มแทงเข้าไปเอาเหล็กแทงเข้าไปทำมันทำมันติดถาวรเพราะมันล้างแล้วมันออก ถ้าถ้าแค่เพ้นแค่แต้มใช่ไหม ก็สืบมาจนพัฒนาจนให้เกิดเป็นรูปกางเกงเป็นอะไรต่างพัฒนาเป็นไปตามกลุ่มตามความนิยม ความนิยมนี่นี่กลุ่มนี้ชอบแบบนี้ก็จะสักแบบนี้ ก็ จากจุดคิดเดียวกันเนี่ยก็แตกออกไปไกลให้ให้กลายเหมือนมีหลายแพทเทิร์น แต่ทั้งหมดก็คือคติเดียวกัน ตอนหลังมารับพุทธศาสนาก็นี่คือการตอบแทนพระคุณพ่อแม่นะ
Ce que les textes que je suis chargé de, que j'ai été chargé de retrouver au Cambodge, ce sont les, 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 les manuscrits, les satras le kret, les bailan en siamois. Et donc, il faut, vous, vous savez qu'il y a eu une guerre euh, terrible au Cambodge et que entre le début de la guerre,
โอลิวิเยเดอแบนง นัก วิชาการ ของสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพาทิต
mille neuf cent soixante-dix, et le début de notre travail,
บอกว่าคัมภีร์ใบลานในกัมพูชา
les Khmers ont perdu
สูญสลายไปเพราะสงคราม จำนวนมากหลังปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
plus que quatre-vingt-dix pour cent De leur collection manuscrite.
ทำให้เกิดโครงการเก็บบันทึกอักขระโบราณ
Donc,
ต่อเนื่องมาถึงลาย
l'école française Khmer-Orient a mis en place
สักของหมู่บ้านในพนมเปญ เพราะมี
un programme de conservation et d'étude des textes.
อักขระเฉพาะ ต่างจากกลุ่ม ประเทศทางตะวันตกและญี่ปุ่นที่เป็นรูปภาพ โดยอักขระสะท้อนสัญลักษณ์ความศรัทธาในพระศาสนาชัดเจน สืบต่อจากช่างสักที่กำหนดขั้นตอนเป็นแบบแผนพิธีกรรม โดยไม่แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ แต่เป็นการสำนึกหลักทางศาสนามากกว่า และแสดงความสัมพันธ์ของครูกับศิษย์
การสักขาหรือสักตัวเนี่ย นอกจากเป็นความเชื่อในเรื่องอยู่คงกระพันหรือวิชาอาคมครูบาอาจารย์แล้ว ยังเป็นการแสดงถึงฐานะทางสังคมว่าเราโตจากเด็กเป็นผู้ใหญ่และพร้อมที่จะมีครอบครัว เพราะว่าคนล้านนาในอดีตเนี่ย ถ้าผู้ชายคนไหนไม่สักขา จะไม่มีโอกาสไปเลือกคู่ครองได้ เพราะผู้หญิงเขาจะมองว่า คนขาขาวเนี่ย มันอ่อนแอมันไม่รู้จักทนเจ็บจะเอามาเป็นสามีไม่ได้ ก็จะมีมีข้าวบทหนึ่ง ที่ว่า ว่าจายขาลายเอาไว้แปงฮาวผ้าอ้อมว่าจายขาก้อมเอาไว้แปงก้อมคันได ว่าจายขาขาวเอาไปไกลๆเอาไปนอนตีนคันไดเตอะก็คือ ผู้ชายคนไหนที่ขาขาวเนี่ยให้ไปนอนตีนคันไดซึ่งมันเป็นที่นอนของสุนัข
แม้ว่ายุคสมัยทำให้การสักลายกลายเป็นแฟชั่น แต่หลักฐานจากอดีตเป็นเครื่องแสดงถึงคติการสักลาย ที่มีความหมายสอดคล้องกับความศรัทธา เช่นยันตราจากการสักลายเส้นกรอบโครง ลงมนต์หรืออักขระ สื่อความเชื่อผ่านภาพสัญลักษณ์ และยังรวมความเชื่อมาทำน้ำหมึกสักยันต์ ผสมว่านยากับหินแร่ เช่นในจังหวัดแพร่เชื่อว่าตับเหล็กมีพลังในตัว ตามคำเปรียบคนใดตับเหล็กคนนั้นหนังเหนียวมาบดรวมกับหินทรหดหรือหินสุกี ตามคำเรียกไทยใหญ่ เก็บเป็นองค์ความรู้จากท้องถิ่น ที่ไม่เพียงเชื่อว่าฝังอาคมลงในร่างกาย แต่ยังสะท้อนจิตวิญญาณเคารพพลังธรรมชาติ น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน